เลขฮานอยเพิ่นลงนะครับ
มื้อนี้บ่
มันออก เลขฮานอยนี่มันออก แต่อยู่วัดนี่มันหกงวดแล้วครับ แต่เลขฮานอย
เลขฮานอย
ครับ
มันออกซุมื้อ
ออกซุมื้อครับ อยู่นี่
มื้อนี้เพิ่นให้ไป หลวงพ่อบอกเพิ่นให้ คือผู้ใดให้
วัดนี่ละให้ครับ ไอ้มันเขียนไว้อยู่ละโต
หึ เสาใด อยู่พุ้น กุฏิพุ้น เลขใหญ่เด้ เพิ่นให้บ่
เลขใหญ่เพิ่นก็ให้อยู่เนี่ย
ต้องไปสัมภาษณ์เพิ่นอยู่ไส ต้องไปหาเพิ่นอยู่ไสครับ
เพิ่นไปหาเพิ่นอยู่ครับ
นำผู้เฒ่านั่งอยู่หั่น
ครับ นี่มันออกเลขฮานอย ดูโพด
โอ้ เพิ่นเฮ็ดเอาบ่ คือเพิ่นสูตรของเพิ่น
แล้วผมบวชมาเนี่ย ได้ 15 มื้อนี่ มันต่องวดเลยไหมครับ
ให้ซุมื้อเลย
ครับ
ถืกซุมื้อ
ครับ
ฮานอย
ครับ
ปาโท
แต่ผมบอกแต่ 11 ไปกักตัว 11 มื้อเนี่ย แต่พุ่นต่อมาออกเลยครับ ออกมาเรื่อยๆเลย ต่อมา
เป็นวัดป่าแม่นบ่
เป็นวัดป่า ไฟพระท่านเขา
โอ้ บ่มีไฟ ยามคืนมืดตัวนี้ คาดว่าซั่น
แต่ว่าใช้
โซลาร์เซลล์
ไฟแสงอาทิตย์ครับ
ครับผม โอ้
อันนี้ใส่อันนี้ใส่บาดาล อันนี้ใส่ไง
น้ำ เวลาเฮาสิ น้ำติ
ครับ
อยู่เสาพุ้นแม่นบ่ครับ เพิ่นไว้
เนี่ย ว่าอยากได้เลขฮานอย ออกตลอด ได้ตลอด
ว่าได้ยินว่าเลขใหญ่ว่าหั่นเพิ่นให้เขาแม่นอยู่บ่ตลอด งวดว่าหั่น คนเข้ามาหลายบ่ครับ คนเข้ามาหลายบ่
หลายครับ
ย่างสำรวจเบิ่ง ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่เข้ามารับชมรับฟังครับผม เอาแอดมินเดินทางมาเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ ยินข่าวว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภนะครับเนาะ ฮานอยถืกซุมื้อครับ ถืกซุงวดครับผม เราเดินทางฮานอยเนาะ แล้วกลับไปเบิ่ง นี่เขียนว่า นี่ว่าเขียนไว้เสาฮั้วนะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศคืออยู่วัดนะครับเนาะ เป็นวัดป่านะครับเด้อ ก็ไปเบิ่งว่าแนวทางเลขใหญ่เพิ่นสิให้บ่ อย่างฮานอย ตามหลวงพี่ว่าเข้าซุมื้อ
<coughs>
เป็นได้แม่โชคดีบ่ ที่ครับอาจารย์ อันนี้เสาปูนนี่ มีสู่เสาได้แม่
เอาว่าสิบ่ทุกตาย
จ้าเพิ่นเขียนไว้
เพิ่นเน้นตัวใด
นี่เพิ่นออกแล้วนี่ 60 มื้อนั้น
อ่ะ อันฮานอยเห็นบ่
จ้าเฮ็ด 500 คืนเพิ่นเขียนไว้
อันนี้คือมื้อนี้
อันนี้งวดนี้ล่ะ
งวด เอ้า ฮานอยมัน
เพิ่นว่า 15 ค่ำนี่ล่ะ นี่เพิ่นรออยู่
ก็
มื้อละสามเที่ยบ่
ยามแลงครับ
เป็นฮานอยยามมื้อแลง
ปูนี่มันให้เลขฮานอยนี่เนาะ
เต้
มันให้เลขนะ มันบ่ถือว่าได้เลขฮานอยมันออกไหม
ออก 60 มื้อวานนี่
อยู่นี่เลย
60 น่ะ อยู่เสาหั่น
จ้า
แล้วอันนี้ มื้อนี้วงกลมไว้นี่
อันนี้เพิ่นเขียนมื้อวานนี่บ่
อัน 90 นี่นี่
จ้ะ
90 กับ 15 อัน
51 เด้อค่ะพ่อ
ว่า 51
เออ
<laughs> สั่นแล้วมันหลายตัว อันเทิงๆ กันนี่นะครับ อันสามตัวยังนี่ มีส่วนบ่
876
ผม
โอ้ พระใหม่เพิ่นฝัน
ฮะ
พระใหม่เพิ่นฝันบ่ จังใดได้ยินยายเราบอก
พระใหม่เพิ่นฝันเป็นเลขใหญ่
เพิ่นฝันได้ เออ 76 67
876 แม่นบ่แม่เจิด
876 บ่
เป็นเลขใหญ่แม่นบ่แม่
จ้า
เลขใหญ่แปด
เพิ่นว่าสิบอกสามตัวค่ะ มื้อวันศีลนี่สิบอกว่ามื้ออื่นสิบอก เพิ่นบอกเพิ่นเขียนไว้บ่
มื้อนี้ล่ะวัน
โอ้ คือเพิ่นเว้าว่าเลขใหญ่คันแม่นอันเพิ่นสิเขียนให้
จ้า
เพิ่นสิเขียนบอกไว้ เพิ่นฝันได้ตัวใดจังซี่ติ
บอกเพิ่นเขียนไว้
ได้ดันเหลี่ยมปิดแบกไปเจ้า ปิดแบก
วันศีลน่ะสิบอกสามตัวซั่น
เออ ครับ อยู่ห่างๆ กัน บ่เป็นหยัง
อยู่ห่างบ่เป็นหยังหรอกติ
ครับผม ก็คือเพิ่นพระที่ว่าบวชใหม่ติแม่
อยู่ห่างก็บ่ปลอดภัยครับ คุณพ่อปิดแมสเด้อเพิ่นว่า
อัน
ว่า
คือว่าเพิ่นว่าเพิ่นวันพระเพิ่นสิให้
จ้ะ
เพิ่นเว้าไว้ติ
จ้ะ
เลขใหญ่
ไปถามเพิ่น
กุฏิใดครับ
มันนำหมู่นั่นล่ะ
ม่วนผมบ่รู้จักเนาะ
นำหมู่นั่นจังได๋เนาะแม่
จักชื่อหยังเนาะ
สิบ่อยู่ทางพุ่นติเพิ่น
ว้าย บ่แม่นน้อยๆ เด้ ว่างหั่น ผมย่างหามาน่ะ
หาองค์บ่ได้ติ
เออ จักไผแล้ว
อยู่พี่อยู่
เพิ่นชื่อว่าจังไดก็ถามเออกได้ไหมว่าเพิ่นชื่อว่าจังได
มอมเบิดอยู่นี่ อันนี้มอมพูดแล้วทำไหมทั้งพ่อ
แต่ข่อยมานี่ข่อยบ่อยากซื้อพระอีย่ายสององค์บวชใหม่นั่นบ่อยากซื้อเพิ่นเด้
ที่นี่เนี่ยเพิ่น
มอน
คือเพิ่นมาเขียนไว้แล้วบ่
แม่นจ้ะ
น่ะนี่เพิ่นบอกอยู่ว่า 15ค่ำมื้อนี้ล่ะ
ก่อนกับมอนสัน น้องกับอ้าย
เออมื้อนี้เนาะวันพระใหญ่เนาะแม่เนาะ
ก่อน บันน้อง
ผู้อ้ายเป็นสันผู้น้องเป็นกร
แล้ว
ผู้สันเป็น เขาอยู่
876 2527แสดงว่าเป็นเลขใหญ่ สำหรับห้าน้อย
เรียกหยังก็ซื้อนำกันในรถ
เรียกหยังก็ซื้อกันโหลดพ่อ
แต่ว่าเลขงวดนี้ ยายว่าสิมีเจ็ดเก้าเด้องวดนี้เด้อ
หืม
ยายทำบ่ได้ขี่สร้างมาก็สิว่านี่
โอ้ยายฝัน
จ้า ฟันว่าได้ขี่สร้างขี่ทั้งข้อไปเลยมันสิหาหมองลงบ่ได้มันสูง
ขี่
เออ
คันฟันที่สร้างมันสิมีเกียรติ
เต้
มันเก้าสิ เจ็ด
เจ็ดเก้า
สร้างเป็นเกียรติที่ยาย
สร้างเป็นเจ็ดบ่แม่
จ้า
แล้วก็ว่าจะเป็นเก้า
สร้างเป็นเกียรติว่าเป็นเก้าสร้าง เกียรติ
เอาเก่ามาซะซั่น
เฮาหาใส่เอาแล้ว
นั่นก็นั่นแล้วก็เป็นเก้าคือเก้า
หาตัวใส่เอา
ก็เลยเป็นเจ็ดเก้าซะติ
ก็เลยนั่นแหละ
ก็เป็นเก้าคือเก้า
<laughs>
หาใส่เอา
โอ้ฝันว่าได้ขี่สร้างนี่ เจ็ดเก้าประมาณนี้
คันฟันบ่ได้ขี่สร้างนี่มันสร้างมันสิมีมันสิเป็นเกียรติตลอด
โอ้
ฟันเห็นจังไหนมันสิเป็นเกียรติแต่ว่าหาแนวใส่เอา
คือมันเคยแม่เคยฝันแล้วมันออก
จ้ามันสิงวด แต่โดนๆแล้วล่ะมันออกเกียรติศูนย์
โอ้มีเจ็ดคือเก่า
เกียรติคือเรามีเกียรติตลอดคันฟันเห็นสร้าง
เอาที่ศูนย์เนาะเนาะ
สร้างนี่บ่เป็นเก่าได้ยายเอ้ยเป็นเกียรติเด้อ
ที่เพราะว่าห้างก็ว่าส่วนมากเขาจะว่า
เอาแต่อยู่ในใบหนังสือนี่มันเป็นเก่าดิ
น้ำเก่า
บ่เฮาเป็นละทีเฮามันสิเป็นเกียรติ
ว่าเป็นเก้ายังว่า
ก็เลยจับใส่กันเจ็ดเก้าแล้วติ
ก็จับใส่กันรถ
ใกล้ๆกันได้ละแม่นี่
จับกัน
เนาะ
หันหัวขึ้นเป็นเก้าเนาะจ้ะ
อ่า 76 79ได้นี่
บ่มีอยู่บ่อยู่หั่น
ครับ
นี่
876เด้
เออ
876
หันเลขหกขึ้น
หันหัวลงก็879ท่านตัว
เออ
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
8778ไปออกแล้ว
แม่น
ว่าหั่น
มันสิออกเจ็ดเก้าละบาด
เออ76 79
มันไม่ได้ขี่ไปแล้วหาหม่องลงก็บ่ได้เนี่ยมันสูงเนาะต้องย่านตก
อื ม
เด็กอยู่สูงอ่ะนะ
ก็อย่างว่า เฮามาเฮาโสกันว่าจะคนออกเหือนบ่ฝันเห็นสร้างก็จะว่ามันดีพอได้ขี่แห่งดีเพิ่นว่า
ลงทุนไปแล้วแม่ ฮะ ลงทุนไว้ไป ง่ายจะไปเอาย่ำได้
แล้วบ่ซื้อเลย
ผู้ซื้อเลขจ้ะ
ขนาดเพิ่นเขียนงานได้แต่อันนี้
ผู้ซื้อเลขจะบอกหมู่
อันนี้เพิ่นเขียนไว้สุดก้อนมือใดแล้วสองสามมือ
มันหวยห้าน้อยสู้มันออกติไม่เจิด
เออมันออก60 หมู่บ้าน
มันออกเบิดล่ะเออ
ออกหมู่บ้านนี่60ออกบ้านหมู่ก้อน 60
หาซี่ก็ออกแล้วซี่ก็ออก
ตรงตรงตรงเลยเห็นบ่แม่
ตั้งแต่ 15มาทันได้ออก
แล้ว เออ
โอ้15อันนี้51ซะติ
จ้า
เออ
มาทันได้ออก 15มาทันได้ออก
เออ ห้าน้อยนะครับเด้อห้าน้อยนี่90กับ51
500เพิ่นเขาถือเขาโอนมาให้
มือแรง
มื้อแรงนี่ล่ะ
อยู่หรือตัว
อ่า
ดี อันอีหยังก็จ่ามันกล้าผ้ารวยบ่ให้หยัง
ตุ้มมัน
บ่แม่นครับ
กล้าผ้ารวยนั่นล่ะ
บ่แม่นครับบ่แม่น
บ่แม่นก็เบิ่งแตะกล้าผ้ารวยแหม่แม่
มอนตุ้ม
บ่โอ้ยแม่น
เจิด
กล้าผ้ารวยนั่นล่ะของ
แล้ว ซ่องใหญ่เนาะบ่ติดตามซ่องน้อยๆให้นำแหน่
ของไงนั่นเอง
ซื้อวางไหนก็จ้า
ซ่องผมซ่องน้อยๆนึงก็ติดตามให้แหน่
ส่งอีหยัง
อันซ่องมหาเฮงครับ
โอ้มหาเฮง
อยู่ไสจ้ะ
หืม
อยู่ไส
ยืนนี่แล้วเนี่ย
ยืนอยู่นี่ละ
เฮ็ดบ่เป็นดอกมีโทรศัพท์ก็เฮ็ดบ่เป็น
บ่
นี่พี่นางเฮาก็รูดรูดเบิ่งนี่มันก็สิขึ้น
ติดตามได้ไหมมหาเฮงผ้ามวล
เออโอ้มหาเฮงผ้ามวลสิ
มหาเฮงมวลซืน
มันสิได้จำไว้สิได้กดเข้าเบิ่ง
ครับผม ซ่องน้อยๆก็ติดตามนำแน่ล่ะติดตามแต่ซ่องใหญ่ๆกล้าผ้ารวยเนาะ
กล้าผ้ารวย
โอ้ย ซ่องเขาเจ้าได้ไงซ่องของเราน้อยๆนึงติดตามให้นำแน่เป็นหยัง
เออ
เจ้ามาอยู่นี่นะกล้าผ้ารวยก็เจ้ามาเอาเลขอยู่นี่ก็เจ้าถือทุกงวด
อืม เออ พระเจ้าถือทุกงวดเนาะ
เออปล่อยไม่หั่นน่ะ
เด็กไงแม่นบ่
จ้ะ เลขอันนี้ล่ะพระร้อยบ้านเขาก็ถือแล้วก็ส่งมาหาเนี่ยกู้แล้วเงิน
โอ้ห้าน้อย โอ้สำหรับ
เนี่ยเดี๋ยวผู้ยาเพิ่นให้สร้างเนาะ
60ก็ส่งมาให้แล้ว
ที่แน่ๆงวดเลขอันต้องเป็นเลขไงเนาะแม่เนาะ
ได้เป็นเลข
876ด้วยครับด้วยเลขไง2527กันไว้จักหน่อย สำหรับผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังนะครับเด้อ
11 โมงพี่นาง11โมงสิมา
นะ แอดมินก็เพิ่งเข้ามาเป็นงวดแรกเนาะ
พ่อตีแล้ว
ก็บ่ฮู้จัก
ยางมาก
พระบวชใหม่เพิ่น ชื่อม่อมหยังเนาะ
จักซื้อวางไหนบ่รู้จักคือ
หาเอารถติอย่ามาถามเขาติ
มอมสันจ้ะ
ม่อมตันม่อมกวน
นั่นเดี๋ยวเพิ่นนั่งอยู่พุ่นน่ะ ม่อมก่อน
ม่อมกวนบ่เราฝันได้
ม่อมก่อน
เจ้
มันทั้งสององค์
ม่อมกวนตัวเราฝันได้
อยู่ พุ่น
ว่ามันกิน
พุ่นเพิ่นนั่งอยู่พุ่นล่ะ
เออนั่นเลยเพิ่นนั่งอยู่หั่น
จีนนั่นแหละนั่งงานผู้ละคนนั่งคนละ
อืมครับผม
เพิ่นนั่งอยู่คุยกับโยมผู้ชายอยู่หั่น
มันกินจะปล่อยว่าซั่นปล่อยจะหกตัว
นี่เรียนงวดนี้เพิ่นว่าสิมา
บ้านวัดบ่เพิ่นเว้าให้ฟังบ่
เพิ่นว่างได้ก่อนแม่
แม่นบ่อ้าย
วางซั่น
เออต้องถามอ้ายเพราะว่าเรามาทุกมื้อเพิ่นบ่ได้ค่อย
เพิ่ นว่า
ว่างได้ก่อน
เข้า
จั่งใดครับ
ว่างได้ก่อนพ่อ
มา
ถ้าไม่เพิ่นฝันว่าจะพูดถึงเลขผู้วันปุ๋ยเงินน้ำมนต์
อืม
เพิ่น
โอ้เงินใน
จังว่า
วัด
วัดเฮา
เลขห้าน้อยเราเข้าทุกงวดก็เข้าทุกมื้อตัวเลข
ในวัด เอา เลขห้าหน่วยเขา
วัดบ้านเฮานี่สิให้เลข
มันหางวด
ก็เป็นหน่วยแล้ว
มาน้อยเนาะ
เนี่ย
ตัวเดียวโดดๆเลยห้าหน่วย14คือ 14ยังล่ะก็ต่อมาหา4บ่
อืม
อะไรเพิ่นก็ถือ
5 4 6 0 นี่
เออนี่ๆๆเขียนไว้นี่ๆ
ครับผม
มันซุ่มนี้น้อยเขาตลอดเลยบ่น้อย
น้ำมานี่ล่ะ เออนี่ล่ะ
เหลือ15 ปูวานี่โอ้อยู่ตรงนี้
งวดแรก เออ
เหลือที่หา
เองบ่15 ที่ว่าบ่ทันได้ออกมาหมู่
เหลือตัวนี้แหละ
14เขาแล้วบ่
โอ้
ห้าน้อยตัวเดียว มือละตัวละตัวเป๊ะๆเลย
โอ้ยมันเขียนให้
เหลือ 15ท่านผู้ชมเหลือ15เด้อผู้ใดเห็นคลิปนี้ <laughs> ปูกำลังขอพร
เพิ่นกำลัง
ก่อน
เพิ่นสิสันอาหารเพลนะครับ
เป็นสารเพื่อ
สัน อาหารเพล
ฟังเสียงกันของปู
อันนี้ก็เป็น กุดใหญ่เด้อครับกุดใหญ่ที่ว่า ผีข้อขาดมาอย่างอ้อมกุดถึงหมดคืนนะครับเด้อ เป็น ไม้นะครับเนาะข้างเทิงเป็นไม้
สาธุ
เอาคือว่าน้ำบ่ออก
สาธุสาธุ
เอ้ย
น้ำออกดีบ่
โอ้ยไรสัตว์ดงดง
นี่
กระเจ้ากำลัง
อืม
วันนี้ละวันออกไฟ
สิ บ่อน้ำบาดาลแม่นบ่พ่อ
จอ
เอาข่อยว่า
จ่อ
หรอครับ
คือไปจ่ายเงินกับว่าน้ำบ่ออก
แล้วว่าน
เริ่มเปิดไส้มันนี่แหละ
ว่า
วันนี้ละวันบ่ออกแห้ง
เริ่มลองทดลอง
น้ำงามบ่ครับ
ทดสอบแล้วค่ะท่านผู้ชม
น้ำงามเย็นบ่
ผู้ใดอยากซอยปูกะ
ดู
ตั้ง
น้ำ
มัน
หมายเลข
ล่างไหล
อยู่โคกเนาะอยู่โคกอยู่ป่า
บัญชี
ว่าอะไรอยู่
เป็นหินบ่
น้ำไหลดีอยู่ติ
ลองเบิ่งน้ำ
ยายแหลมว่าน้ำ
ก้นบ่อ
วันนี้ละวันบ่ออก
ออก
แห้งแม่นบ่อ้าย
วันละวันบ่ออกแห้ง
ไอ้
ห่วยแห้งแล้วเนาะ
น้ำก้นบ่อไหลขึ้น
เย่
มันไหลเบิดมือ
ก่อนครับ
อะไรบ่ออกเพียงมันยังก็ไปจ่ายเงินผลก็จมอยู่นี่ล่ะ
เบิดแรง
วันนี้ละวันบ่ออก
อืม
วันนี้เพิ่นก็สิรายการต่อไปบ่เดี๋ยว
โอ้ย
บ่ออกแห้งตัวของแม่อีปอก็สิว่า
น้ำขึ้นไปเก็บน้ำ
ข่อยไปเห็นเขาว่าบ่ออกเขาบ่ให้เงินเด้
ฮะ
ละวันบ่ออกแห้งตัวของแม่อีปออยู่บนโพ
อว่าต้องให้จอหม้องใหม่
ครับถ้าไปเบิ่ง
ระยะน้ำลงไป3.9 เมตร
บรรยากาศนะครับเนาะ
ออกไม่ได้แล้ว
ย่างเบิ่ง
อันบ่ถึง3.9 เมตร
บรรยากาศรอบวัดนะครับเนาะ ก็เป็นวัดป่า นะครับเนาะมาเบิ่งบรรยากาศรอบๆกัน เพิ่นกำลังสร้างศาลา ครับเนาะ เอาตามนั้นเลยครับเด้อผู้อยากเดินทางมากก็เดินทางมาได้ครับผมอยากมาร่วมสร้างร่วม บุญน้ำเพิ่นกะแอดมินจะขึ้นบัญชี ธนาคารให้ นะครับเนาะ ทางวัดทางว่าเพิ่นก็มี การสร้างสิละครับ ก็ บรรยากาศนะครับเนาะต้นไม้ต้นไรก็ สูง นะครับเนาะเพิ่นก็มีการปั้น เสือ ปูเสืออาคม นะครับเนาะ มันสร้างไว้นะครับเนาะ ค่ายเป็นวัดเก่า อันนี้ห้ามสตรีเข้า อุโบสถไปค่ายอุโบสถเก่าแก่นะครับเนาะโบราณ เป็น ที่เพิ่นสมัยตะกี้ต้อง มีตำนานเนาะครับเนาะวัดนี้เนาะเพิ่นว่าห้าม สตรีห้ามเข้าเพิ่นเรียกว่าอุโบสถนะครับเนาะสำหรับวันนี้ ก็มีพระประธานเพิ่นนั่งอยู่ นะครับ นี่ผ้ายางซองเบิงเนาะครับเนาะ ขอโศกขอลาภไปพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผม ส่วนทางหลังก็ เป็นกอไผ่นะครับกอไผ่ ที่ว่าอาจารย์เพิ่นว่ามีงูมีหยังเนาะครับเนาะเอา ตามนั้นครับ คนก็ เริ่มเข้ามาบูรณะแน่ ชาวบ้านนะครับส่วนมากจะเป็นชาวบ้านเนาะ เข้ามาร่วมงานน้ำเพิ่นอยู่นี่มาร่วม บุญน้ำเพิ่นอยู่นี่เนาะ ครับผม ตามนั้นครับ